สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับและนี่คือ อี พี แรกของลายแทง Talk นะครับเป็นรายการใหม่ที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ได้ลงในวันอังคารหรือวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มแต่เราจะลงในวันอื่นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับเป็นช่องที่เราจะมาพูดคุยเพื่อให้ความรู้สิ่งที่เรามีนะครับหรือแลกเปลี่ยนหรือ discuss กันหรือเปิดประเด็นอะไรบางอย่างให้เรา discuss กันใต้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะมาเริ่มต้นด้วย อี พี แรกกันเลยนะครับซึ่ง อี พี แรกนี้นะครับอยากจะเปิดประเด็นด้วยประเด็น hot และ sensitive ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับว่าคลิปนี้นะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้เป็นการมาชวนทุกคนว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดใดๆก็ตามนะครับแต่จะมาเล่านะครับว่าเป็นการตัดสินใจของเรานะครับเป็นจุดเริ่มต้นสู่คลิปถัดไปที่เราจะรีวิวการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราจะฉีดอะไรนะมาฟังข้อมูลตรงนี้กันแล้วทำไมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าในภาวะวิกฤตโรคระบาดแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำเพื่อหยุดภาวะวิกฤตนี้ขึ้นคือการฉีดวัคซีนให้ประชาชนประชากรโลกนะครับเกิดภูมิคุ้มกันโดยทั่วถึงกันให้ได้อย่างเร็วที่สุดนั่นเองนะครับตอนแรกนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ปักธงนะครับว่าสองยี่ห้อที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะ sinovac หรือ astrazeneka นะครับผมไม่ฉีดนะครับแล้วก็ไม่ให้พ่อกับแม่ฉีดด้วยนะครับเพราะว่าก็อ่านข่าวในสื่อแรกๆนะครับที่ออกมาก็คือมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะผลข้างเคียงเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆวัคซีนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอาการไข้ขึ้นอาจจะชาอาจจะมีในบางวัคซีนบนโลกก่อนหน้านี้มานะครับแต่ว่ามันมีผลบางอย่างที่อาจจะเกิดอาการแพ้รุนแรงหรือว่าบางเคสที่เกิดถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเองต่อให้ภายหลังนะครับจะออกมายืนยันว่าไม่ได้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนก็ตามดังนั้นคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอในมุมของข้อมูลที่ผมมีนะครับประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยตัดสินใจเองได้นะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถฉีดหรือไม่ฉีดเพราะปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีผลบังคับทางกฎหมายใดๆเลยก็ตามนะครับแต่ซึ่งในอนาคตเราอาจจะเห็นหลายๆประเทศเริ่มแล้วนะครับก็คือเขาอาจจะมี facility บางอย่างที่อาจจะออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมสำหรับห้างร้านหรือร้านอาหารบางอย่างสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไปใช้บริการอาจจะแถมเฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้ให้นะครับก็มีในบางที่เหมือนกันจุดเริ่มต้นนะครับเราศึกษาข้อมูล sinovac นะครับว่า sinovac เนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับซึ่งเป็นวัคซีนดั้งเดิม type ดั้งเดิมเลยที่มีมาบนโลกใบนี้นะครับซึ่งเป็นการเอาเชื้อไวรัสนะครับพันธุ์ original อู่ฮั่นมานะครับมาเลยนะฮะแล้วก็มาเพาะเลี้ยงนะครับให้มันโตขึ้นโตขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ทำการน็อกนะครับถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเหมือนทำให้มันเออและไร้สมรรถภาพในการ attack นะครับจู่โจมร่างกายเรานะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเราจริงๆมีกระบวนการอื่นอีกพอสมควรนะครับมีอย่างอื่นที่เขาผสมเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นอลูมิเนียมนะครับที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเอ่อ detect ได้ว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมนะครับดังนั้นเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับตำรวจในร่างกายเรานะครับที่เป็นภูมิคุ้มกันนั่นเองแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเจอผู้ร้ายประเภทนี้พอมาเจอปุ๊บเนี่ยตำรวจก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ผู้ร้ายมาแล้วนะครับมันก็จะจัดการเกณฑ์ทหารเกณฑ์กำลังไพร่พลมานะครับซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มามากมายเพื่อต่อกรกับไวรัสนี้นะครับเนี่ยคือกำเนิดภูมิคุ้มกันที่มีมา บนโลกใบนี้นะครับจากวัคซีนดั้งเดิมนะครับแต่ว่า ร่างกายไม่รู้นี่ว่านี่มันภูมิคุ้มกันเอ๋อนะครับแต่ว่ามันก็ทำหน้าที่จับเข้าคุกไปนะครับอันนี้ก็คือวัคซีนประเภทแรกแต่ทีนี้เขาก็มีผลทดสอบแรกออกมาที่เราแชร์กันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะว่า sinovac เนี่ยมีผลในการป้องกันไวรัสได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ตอนหลังก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะว่าจะเชื่อข้อมูลไหนผมเป็นคนหนึ่งที่เก็บข้อมูลทั้งหมดมานะครับก็เอามาบอกเล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการทดสอบนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับว่ามีการฉีดวัคซีน sinovac เข้ามาแล้วก็มีการป้องกันการติดเชื้อที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับเป็นการติดเชื้อมีอาการแบบนี้ได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับที่เป็นผลอันใหม่ออกมาแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ยอมรับอีกเพราะว่าบอกว่ามันไม่ใช่การทดสอบทางคลินิกที่ชัดเจนอะไรทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็ในไทยเนี่ยเขามีการทดสอบนะครับด้วยการที่ติดตามผลกลุ่มของคนที่ฉีดวัคซีนนะครับเข้าไปเทียบกับคนที่สร้างภูมิคุ้มกันเองคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยกับคนที่ยังไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อจริงเลยเนี่ยเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันตรงนี้เป็นศูนย์นะครับแต่คนที่ติดเชื้อหายแล้วนะครับเขาจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันตรงนั้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ หน่วยเป็นอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขามีการทดสอบในกลุ่มประชากรประมาณนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับหลักร้อยคนเนี่ยก็ไปทดสอบนะครับหลังจากฉีดเข็มที่สองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาถึงประมาณเลขตัวเลขน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นการบอกให้ประชาชนเห็นว่าเออการฉีด sinovac เข้าไปเนี่ยไอตัวเลขการสร้างภูมิเนี่ยมันสร้างจริงๆนะมันไม่ได้ฉีดแบบเออไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่แน่นอนครับตอนนี้ทุกวัคซีนนะครับเวลาเราฉีดเนี่ยยังมีผลออกมาว่าป้องกันการเสียชีวิตจากการป่วยหนักได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่เคยมีใครเสียชีวิตจากการป่วยหนักเลยหลังจากฉีดวัคซีนนะครับแต่ทีนี้เขาก็จะมีข่าวอีกกระแสหนึ่งใช่ไหมฮะที่บอกว่าเออมีคนที่เสียชีวิตจากการที่ฉีด sinovac เข้าไปซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีเนี่ยข่าวแชร์มาวันนี้ถูกแชร์ไปเยอะแล้ววันรุ่งขึ้นปรากฏเป็นข่าวปลอมก็มีนะครับแต่ว่ามีอีกหลายๆเคสที่เสียชีวิตจากโรคประจำตัวหรือเกิดการกระตุ้นอย่างอื่นที่เกิดขึ้นมาในจังหวะนั้นพอดีนะฮะซึ่งมันเป็นอาการที่ดันมาเกิดหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับแล้วโรงพยาบาลก็ออกมาประกาศว่าไม่ได้มีผลจากการฉีดวัคซีนซึ่งอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ว่าก็จะมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แน่ใจในแถลงการตรงนี้นะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยวัคซีนมันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะต้องศึกษากันต่อไปนะครับอันนี้ก็เก็บข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับส่วน astrazeneka นะครับก็ชัดเจนว่ามีผลในการป้องกันเชื้อไวรัสเนี่ยได้มากกว่า sinovac นะฮะแต่ว่าด้วยปริมาณของโดสที่เราได้มาอาจจะยังค่อนข้างน้อยก็เลยต้องฉีดให้กับผู้สูงอายุก่อนแล้วก็กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวก่อนก็ต้องยอมรับว่าเป็นความเชื่อที่ทุกคนอาจจะเข้าใจตรงกันว่า มันปลอดภัยมากกว่า sinovac นะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆ ไม่ใช่ทุกคน เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเชื่ออยู่ในตอนนี้นะฮะ แต่ก็มีบางเคสเกิดขึ้นนะครับในต่างประเทศที่ มีคนฉีด astrazeneka นะครับแล้วเกิดภาวะลิ่มเลือดนะครับ ซึ่งก็ต้องศึกษากันต่อไปนะฮะ ซึ่งเกิดเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเคสในต่างประเทศนะครับ โดยบางประเทศก็หยุดฉีด แต่การหยุดฉีดเนี่ยถ้าเราติดตามข่าวสารต่อเนี่ยเขาก็จะหยุดฉีดไปเพียงแค่ช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็มาฉีดต่อนะครับในบางประเทศนะฮะ แล้วก็บางประเทศเนี่ยมีการบอกว่า astrazeneka เนี่ยเขาจะไม่ใช้ในกลุ่มของคนที่อายุต่ำกว่า หกสิบ บ้างสามสิบห้า บ้าง อันนี้แล้วแต่ประเทศนะครับ เพราะว่าเขามีผลอันนึงนะครับที่ออกมาว่าอัตราการเกิดลิ่มเลือดนะครับในวัยรุ่นนะครับค่อนข้างมีสูงกว่าอัตราการเกิดลิ่มเลือดในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งยังไม่มี mechanism ที่ออกมาอธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็เป็นการที่เขาติดตามผลออกมา ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าปกติสมัยก่อนเนี่ยวัคซีนแต่ละอย่างเนี่ยออกมาแล้วกว่าจะเอามาทำงานได้กว่าจะมาใช้จริงเนี่ยเขาใช้เวลาเป็น ห้า ปี สิบ ปีนะครับ แต่โควิดเนี่ยเป็น pandemic ที่เกิดขึ้นมารวดเร็วมากๆบนโลกดังนั้นเนี่ยทั้งหมดต้องอนุมัติฉุกเฉินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เกิดจากความรีบร้อนทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าแต่ละยี่ห้อนะครับถูกอนุมัติเร็วช้าแต่ละที่ไหนเนี่ยบางที่ก็บอกว่าเอออาจจะเกิดจากการต่อคิวบ้างแหละ แต่ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งที่อาจจะสงสัยว่ามันเรื่องคิวจริงหรือเปล่านะ หรือว่าเพราะมาตรฐานกันแน่นะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เราอยู่ในโลกยุคข้อมูลข่าวสารเราก็ต้องเลือกเสพหลายๆอย่างแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักความเชื่อตรงนี้เอานะครับ ทีนี้วัคซีนยอดฮิตนะครับที่หลายๆคนรอกันซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับก็คือไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะครับซึ่งสองตัวเนี้ยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีวัคซีนใหม่ที่เพิ่งก่อกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะครับถ้าจะเข้าใจนะครับการทำงานของวัคซีนตัวนี้นะครับผมอาจจะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับซูมเข้ามาในเซลล์นะครับในร่างกายเราเนี่ยจะมีเซลล์ต่างๆอยู่นะฮะในเซลล์เนี่ยจะมีเยื่อหุ้มเซลล์อยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นอาณาเขตข้างในเนี่ยจะเป็นของเหลวนะครับลอยๆอยู่เรียกว่าไซโตพลาซึมในนี้จะมีสารอาหารมีหลายอย่างแล้วข้างในเนี่ยจะมีนิวเคลียสนะครับนิวเคลียสเนี่ยเหมือนเป็นท้องพระโรงเหมือนเป็นที่ในการเป็นทำเนียบรัฐบาลนะครับในการออกคำสั่งนะครับของเซลล์ต่างๆนะครับข้างในเนี่ยจะมี ดี เอ็น เอ นะครับเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ เป็นนายกแล้วกันนะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ผลิต เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ผ่านกระบวนการ transcription เหมือนกับออกคำสั่งอะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกับกลายเป็นกลายเป็นคำสั่งนะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วคำสั่งเนี่ยจะลอยออกจากทำเนียบมานะครับมาอยู่ในอาณาเขตนะครับก็คือไซโตพลาซึมที่เป็นของเหลวตรงนี้นะครับมันจะมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ลอยอยู่พอมาเจอหน่วยงานนะครับพอมาเจอหน่วยงานซึ่งก็คือไรโบโซมเนี่ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะถูกแปลงคำสั่งนะครับให้กลายเป็นโปรตีนโปรตีนก็จะไปออกคำสั่งตามหน่วยงานต่างๆนะครับที่อื่นไปยังร่างกายนะครับสั่งให้เราหายใจสั่งให้ทุกอย่างนะครับกระบวนการของร่างกายเนี่ยสั่งจากโปรตีนตรงนี้ดังนั้นพอเห็นภาพเนาะทีนี้เเชื้อไวรัสตัวนี้จริงๆมันชื่อ ซาร์ส โคฟ ทู นะครับไม่ใช่ชื่อ covid-19 นะครับอันนั้นเป็นชื่อโรคนะครับเวลาเชื้อไวรัส ซาร์ส โคฟ ทู เนี่ยเข้ามาที่เซลล์เราเนี่ยมันจะมา hijack นะครับมันจะมี มันจะมีคล้ายๆแม่เหล็กเอามาเชื่อมต่อกับเซลล์เรานะครับ มาเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ แล้วมันจะส่งผ่าน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสปุ๊บเข้าไป พูดง่ายๆครับ มันจะส่งผ่านคำสั่งปลอม อ่า นายกเราสั่งแบบนึง สั่งมาดีนะครับ เอ่อ ไวรัสจะมาสั่งคำสั่งปลอมเข้าไปนะครับ เป็นเหมือน ไอ โอ นะครับ <laughs> ไวรัสเป็น ไอ โอ นะครับ ปลอมเข้ามานะครับ แล้วก็สั่งคำสั่งที่ Copy ตัวเองครับ มันจะ Copy ตัวเองบวกกับไปทำให้เซลล์ร่างกายทำงานผิดปกติ นี่คือกลไกการทำงานของไวรัส เทคโนโลยีวัคซีนของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คืออะไร แทนที่เราจะฉีดเชื้อตายไปให้ร่างกายเรียนรู้เองเร็วกว่านั้นครับ เพราะว่าเชื้อตายมันมีสิทธิ์เกิดผลข้างเคียงนู่นนี่นั่นได้หลากหลายมากๆนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ในวัคซีน sinovac ถูกไหม แนวคิดของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือ เฮ้ย งั้นแทนที่เราจะให้ร่างกายมันไปเรียนรู้เองนะ programming มันไปเลย ไวรัสเนี่ยมันเขียนคำสั่งปลอมใช่ไหม งั้นวันนี้นักวิทยาศาสตร์เรามีหน้าที่เขียนคำสั่งเข้าไปเลย นะครับ เราก็จะมีตัววัคซีนฉีดเข้าไปปุ๊บนะครับ ผ่านถุงชนิดพิเศษที่สามารถเก็บ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เราโปรแกรมเข้าไปได้ พอมันเข้าไปในเซลล์ปุ๊บ มันจะมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของวัคซีน ซึ่งออกคำสั่งให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา นี่คือเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกับ programming ตำแหน่งของโปรตีนไปเลยครับ เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันสามารถทำงานได้ตรงวัตถุประสงค์จริงๆ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจครับที่ทำไม ไฟเซอร์ โมเดอร์นา เทคโนโลยี เทคโนโลยีที่ใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยถึงได้มีผลข้างเคียงค่อนข้างต่ำ และมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆ และยังสามารถพัฒนาให้ป้องกันการกลายพันธุ์ของไวรัสในอนาคตได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยโดสหนึ่งจริงๆเนี่ยอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำแต่มันมีข้อด้อยในการเก็บนะครับ ต้องใช้ตู้เย็นชนิดพิเศษนะครับ ซึ่งไฟเซอร์เนี่ยใช้อุณหภูมิลบห้าสิบ เจ็ดสิบ องศานะครับ โมเดอร์นาเนี่ยลบประมาณ สิบ ต้นๆนะครับ ผมจำตัวเลข exactly ไม่ได้นะครับ ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าอย่าง sinovac อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะเป็น วัคซีนที่สามารถเก็บในกระติกน้ำแข็งยังได้เลยนะครับ ประมาณนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีต้นทุนในการเก็บรักษาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีข่าวใหม่ออกมานะว่า อันนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะ แต่มีข่าวออกมาว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสามารถเก็บในตู้แช่อุณหภูมิปกติได้ถึง หนึ่ง เดือนด้วยกัน อันนี้ไม่แน่ใจไงนะครับ เช็คข่าวมายังไง คอมเมนต์ข้างใต้นิดนึงนะฮะ ทีนี้ก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือมั่นใจ sinovac กลุ่มที่สองก็คือมั่นใจในเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อ่ะแน่นอนนะครับ คนรุ่นใหม่อาจจะมั่นใจในเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในในเรื่องของความแม่นยำนะครับ ก็แน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในสังคมตอนนี้เชื่อแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมไม่ได้บอกว่านี่ถูกหรือผิดนะครับ และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ก็เชื่อแบบนี้เช่นกันว่า เฮ้ย การฉีดวัคซีนที่มันป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย แล้วยังมีโอกาสในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้ด้วยเนี่ย และอีกอย่างมันเป็นการ programming เข้าไปเลย มันตรงจุดตรงการทำงานเลย ดังนั้นเนี่ยร่างกายคุณไม่ต้องไปแปลผลเอง มันเลยออกฤทธิ์ได้ตรงจุดและผลข้างเคียงน้อยกว่านะครับ เท่าที่เห็นในทุกวันนี้ แต่ทีนี้ผมเล่าความคิดของคนอีกกลุ่มให้ฟังนะครับที่ทำไมก็ถึงมั่นใจ sinovac และตั้งธงว่าเขาจะไม่ฉีดไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับเพราะงี้ครับกลุ่มคนที่มั่นใจ sinovac เนี่ยเพราะรู้สึกว่าเทคโนโลยีที่ใช้ผลิต sinovac ไม่ได้หมายความว่า sinovac นะเทคโนโลยีเนี่ยนะครับผ่านการพิสูจน์มาแล้วหลายปีมากๆบนโลกมันเป็นวัคซีนเทคโนโลยีดั้งเดิมครับพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยในระยะยาวเนี่ยมันจะไม่เกิดการผิดปกติผิดเพี้ยนกับร่างกายทำงานเสร็จน่าจะจบกันแล้วตรงนั้นแล้วคนกลุ่มนี้เขามอง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาว่าไงเขามองว่าวันนี้การที่คุณ programming โปรตีนเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ sensitive มากๆขนาดเวลาเราเขียนผมยกตัวอย่างนะขนาดเวลาเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเราอัปเดต iOS เนี่ยยังเจอ bug ยังเจอทำงานผิดเพี้ยน Android นะครับยังแฮ็กยังถูกแฮ็กได้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับดังนั้นการที่คนเราเนี่ยจะ programming เรื่องที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้แน่นอนครับฉีดเข้าไปเนี่ยวันนี้มันทำงานได้ แต่ใครจะรู้ว่าอนาคตเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเกิด bug แบบนี้ไหมมันจะเกิดการผิดเพี้ยนตำแหน่งของโปรตีนไหมมันก็อาจจะเกิดโรคที่โรคบางอย่างครับที่สามารถเกิดจากอาการผิดเพี้ยนของโปรตีนได้เช่นอัลไซเมอร์เช่นพาร์กินสันแบบนี้นะครับหรืออ่านี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีโรคไหนบ้างนะครับแต่ว่าก็จะเป็นโรคในลักษณะที่เกิดจากการผิดเพี้ยนของตำแหน่งโปรตีนทำให้สัญญาณการทำงานของร่างกายมันผิดเพี้ยนไป นะครับนี่คือความเชื่อของกลุ่มนี้นั่นเองนะฮะแต่นะครับเราเห็นว่าโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์ปลอดภัยก็จริงนะครับแต่ล่าสุดนะครับเพิ่งมีเคสหนึ่งเคสนะครับที่เหมือนกับยืนยันออกมาว่ามีคนไทยหนึ่งเคสนะครับที่ฉีดไฟเซอร์ในต่างประเทศแล้วก็เสียชีวิตนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่ามาจากไฟเซอร์นะครับก็เหมือนกับเหมือนคล้ายๆกันแหละนะครับมาจากฉีด sinovac ก็ไม่ได้เสียชีวิตเพราะ sinovac แต่ต้องบอกตรงนี้เลยนะแทรกไว้นะใครที่ทำประกันการแพ้วัคซีนไปแล้วคาดหวังว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนไปแล้วเกิดสมมติแพ้รุนแรงเสียชีวิตเราจะได้เงินมาถ้าแพทย์ไม่ได้ระบุ ว่าคุณเสียชีวิตจากการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า ประกันไม่จ่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องดูดีๆด้วยนะครับและปัจจุบันในประเทศไทยยังไม่มีเคสไหนเลยที่ถูกระบุว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะผมขอเล่าเป็นเคสละกันที่ผมฟังมาจากรายการ The Standard นะครับก็คือเคสของอังกฤษนะครับซึ่งเขาทำการบ้านได้ดีมากๆนะครับมันเป็นเรื่องที่มันต้องวางแผนล่วงหน้านานมากๆนะครับอังกฤษเนี่ยวางแผนเรื่องวัคซีนเนี่ยตั้งแต่เมษาปีหกสามนะครับเขาไปเอา list รายชื่อเลยครับบริษัทไหนผลิตวัคซีนบ้างพอเวลาผ่านไปตัด choice ครับเหลือสิบ choice แล้วก็เริ่มสร้างที่เก็บเริ่มสร้างออเดอร์ดังนั้นวันที่บริษัทพวกเนี้ยประกาศให้จองวัคซีนเขามี list อยู่แล้วดังนั้นเขาจองไปหมดเลยนะครับอันนี้คือการทำงานของอังกฤษนะครับทีนี้อย่างที่บอกนะครับก่อนจะฟังข้อมูลหลังจากนี้นะครับเป็นความเห็นของผมล้วนๆเลยนะฮะซึ่งบอกไว้ก่อนว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก ที่มีอยู่ฟรีตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะรอที่มีค่าใช้จ่ายของเอกชนก็ได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยส่วนตัวผมกะว่าผมกะรอทั้งบ้านนะครับ รอเอกชน เพราะว่ายังไงเราก็เฮ้ยโมเดอร์นาแน่นอน แต่ว่าพอได้ฟังแนวคิดตรงนี้ปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นว่าพอเสพข้อมูลเยอะขึ้น เฮ้ย ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดเลย ถ้าปัจจุบันณวันนี้นะ มีห้ายี่ห้อให้ผมเปิดจอง ผมเลือกโมเดอร์นา ถ้าวันนี้มีนะนะ ถ้าวันนี้มี แต่ณวันนี้พอเหตุการณ์สถานการณ์ไปแบบนี้ และจำนวนผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้น มันเลยทำให้การตัดสินใจของผมง่ายขึ้น คือผมเลือกวัคซีนที่ผมได้ฉีดเร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นคำว่าวัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่ได้ฉีดเร็วที่สุดที่เป็นประเด็นอยู่ช่วงนี้นะฮะ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุด เพราะมันก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังข้อมูลมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ผมเลือกที่จะรับวัคซีนกับตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลงทะเบียนผ่านนนพร้อมไปแล้ว เพราะว่าแอปหมอพร้อมของผมเนี่ยเข้าไปหมอพร้อมแต่แอปไม่พร้อมนะครับ ก็ไม่สามารถหาวันได้จากโรงพยาบาลไหนได้เลย ก็เข้าไปนนพร้อม ดังนั้นเนี่ยถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากฉีดวัคซีนนะครับ ให้ลองเข้า Google นะ แล้วลอง search ชื่อจังหวัดหรืออำเภอที่คุณอยู่ แล้วก็ลอง search คำว่าคิวรับวัคซีนหรือรับรับวัคซีนแบบเนี้ยคุณก็จะเจอนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลต่างๆ ในเขตพื้นที่ก็จะเริ่มทยอยให้โทรศัพท์ไปในการที่เริ่มจองในการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ส่วนตัวผมลงที่นนท์นะครับ ก็เลือกสถานที่ฉีดเป็นเซ็นทรัลเวสเกต ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวไหน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับเป็นรีวิวเรียวๆนะครับของการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ตั้งแต่ขั้นตอนจนถึงวันที่ได้ฉีดและหลังจากฉีดไปเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็จะทำคลิปอันนี้เอาไว้ให้ดูประกอบการพิจารณากันนั่นเอง ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะที่ผมอาจจะไม่ได้พูดไปในคลิปนี้ หรือมีข้อมูลอื่นที่ผมอาจจะเฮ้ยมันเป็นที่ผมพูดมันเก่าแล้ว เรามา discuss กันใต้คลิปเลยนะครับผมพร้อมที่จะรับฟังข้อมูลเพราะผมพูดตรงๆนะครับ ผมลงทะเบียนแล้วก็จริงนะ แต่ถ้าโมเดอร์นามันมาเร็ว ผมก็อาจจะ ผมใช้คำว่าผมอาจจะเปลี่ยนใจไปตรงนั้นได้นะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกตอนนี้ผมเลือก best of ที่มีในไทม์ไลน์ที่เร็วที่สุดที่เราสามารถฉีดได้ และการฉีดวัคซีนเนื่องจากไม่สามารถฉีดเข็มเดียวและอยู่ได้ตลอดชีวิต ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการฉีดกระตุ้นภูมินะครับในทุกๆปีเลยเป็นวิธีคิดของผมที่ว่าดังนั้นณจุดนี้ณเวลานี้ที่มีให้เลือกแบบนี้นะครับ ผมเลยเลือกวัคซีนที่สามารถฉีดได้อย่างเร็วที่สุดก่อน แล้วพอผ่านไปสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับ ตอน เอ่อ ตอนที่ภูมิมันลดลงแล้วเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีการฉีดตัวอื่นไปเพื่อกระตุ้นภูมิในรอบที่สองนะครับ แต่เราจะไม่ฉีดแบบนี้นะ sinovac แล้วก็มาเป็นโมเดอร์นาแล้วก็มาเป็น sinovac แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่านี้ยังไม่ได้มีงานวิจัยรองรับ ดังนั้นสำหรับใครที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ผมแนะนำอย่างแรกนะ ถ้า เป็นไปได้นะครับให้เลือกลงทะเบียนกับโรงพยาบาลที่เรารักษาตัวอยู่สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันแบบนี้นะครับให้ลงกับโรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่ประจำนะครับแล้วก็อาจจะงดชากาแฟแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะฮะด้วยคลิปนี้อาจจะต้องฝากไว้เท่านี้นะครับในการพูดคุยกันครั้งแรกกับลายแทงทอล์กของเรานะครับซึ่งมีหลายอย่างที่เราอาจจะผิดพลาดเราจะพูดไม่ถูกทั้งหมดนะครับก็อาจจะต้องขออภัยคนดูไว้ณที่นี้นะครับก็อย่างที่บอกครับอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดประเด็นเพื่อ discuss แล้วก็อาจจะเพื่อรวบรวมข้อมูลด้วยสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็เอามาให้ผมได้ที่คอมเมนต์นะฮะประกอบการตัดสินใจหลังจากนี้ด้วยเหมือนกันถ้ามีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์กันเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่กับลายแทงทอล์คครั้งหน้ามาใน topic อะไรเอาไว้คุยกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ